ไปกันต่อเลยพาไปนุ่งโจงห่มไทยกันบ้างนะครับ ซึ่งพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรีครับนุ่งโจงแต่งไทย ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยแหละครับ ที่บริเวณหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนะครับ ถนนพระปิยะตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้จัดกิจกรรมขึ้นมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับ ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยนะครับทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อที่จะสร้างอัตลักษณ์และก็สร้างความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของคนลพบุรีด้วย นั่นก็คือการนุ่งโจงแต่งไทย ร่วมทำบุญโดยมีพระครูวรธรรมานุกิจนะครับ เจ้าคณะตำบลป่าตาล เจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่ ได้นำพระสงฆ์9รูปครับจากวัดเมืองใหม่ออกรับบิณฑบาตในครั้งนี้ด้วยแหละครับ
ในการนี้ค่ะนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนและนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมค่ะทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความเอื้ออาทรแบ่งปันร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของไทยค่ะซึ่งการตักบาตรในครั้งนี้พระภิกษุสงฆ์จะนำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนไปช่วยเหลือให้แก่ผู้ยากไร้ในชุมชนต่อไปด้วยค่ะโดยโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นี้ค่ะเป็นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีจัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 9 รูปทุกวันอังคารสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนณ ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีทางก็ในการนี้ค่ะก็ได้ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนได้ร่วมการทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตด้วยค่ะ
ใช่แล้ว